โอมชานติ วันนี้วันที่สี่เดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสองเราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานจงกลับมาบริสุทธิ์ด้วยการทำตามสีหมัดแล้วลูกนั้นก็จะได้รับการปลดปล่อยออกจากการถูกลงโทษของธรรมราชเพื่อที่จะมาเป็นเหมือนกับเพชรให้ดื่มน้ำทิพย์แห่งความรู้และละเลิกยาพิษคำถาม สถานะยุคทองนั้นอยู่บนพื้นฐานของอะไร สถานะของยุคทองนั้นอยู่บนพื้นฐานของอะไร คำตอบอยู่บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ให้อยู่ในการจดจำแล้วลูกแน่นอนก็จะกลับมาบริสุทธิ์โดยการกลับมาบริสุทธิ์เท่านั้นลูกก็จะได้รับการรอดพ้นผู้ที่ไม่บริสุทธิ์นั้นจะมีประสบการณ์กับการถูกลงโทษแล้วกลับไปสู่ศาสนาของเขาเองผู้ที่ไม่บริสุทธิ์จะมีประสบการณ์กับการถูกลงโทษแล้วกลับไปสู่ศาสนาของเขาเองลูกนั้นอาจจะมีชีวิตอยู่บ้านกับครอบครัวของลูกแต่อย่าได้จดจำมนุษย์หรือใครใดๆบาบาพูดว่าลูกอาจอยู่กับครอบครัวของลูกแต่อย่าได้จดจำใครใดๆให้คงอยู่อย่างบริสุทธิ์แล้วลูกก็จะได้รับสถานะที่สูงได้อยู่กับครอบครัวในชีวิตครอบครัวแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่กับทุกๆคนด้วยความรักความรักที่สูงส่งแต่ไม่ใช่ด้วยการติดยึดสาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกสาสางบัญชีบาปของลูกทั้งหมดด้วยพลังของโยคะความบริสุทธิ์แล้วความสะอาดทำความสะอาดดวงญาณทำบรรยากาศให้เต็มไปด้วยความสงบจุดที่สองทำตามสีหมัดของพ่อและสัญญาที่จะกลับมาบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์อย่าได้รับอิทธิพลโดยกิเลสและขณะเดียวกันเป็นอุปสรรคต่อสิ่งสร้างของสวรรค์พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นทำการตัดสินใจได้อย่างแม่นยำด้วยความสะอาดของจิตใจและสติปัญญาแล้วจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จซ้ำขอให้ลูกนั้นทำการติดตัดสินใจอย่างแม่นยำด้วยความสะอาดของจิตใจและสติปัญญาแล้วจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จลูกสามารถได้รับความสำเร็จในงานต่างๆเมื่อสติปัญญาของลูกทำการตัดสินใจได้ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้องอย่างไรก็ตามพลังของการตัดสินใจจะทำงานได้เมื่อจิตใจและสติปัญญาของลูกสะอาดแล้วก็ไม่มีขยะอยู่ในนั้นนี่แหละทำไมลูกจะต้องเผาขยะต่างๆในไฟของโยคะแล้วทำสติปัญญาของลูกให้สะอาด ความอ่อนแอชนิดต่างๆคือขยะ ความคิดที่ไร้สาระแม้แต่เพียงน้อยนิดก็คือยังเป็นขยะ เมื่อขยะนี้นั้นถูกทำลาย ลูกก็สามารถที่จะคงอยู่อย่างไร้ความกังวลได้ ต่อมาเพราะการมีความสะอาดในสติปัญญาลูกก็จะได้รับความสำเร็จในทุกๆงานได้ คติพจน์ในวันนี้ เมื่อความคิดที่บริสุทธิ์และสูงส่งนั้นออกมาในตัวลูกได้ตลอดเวลา ความไร้สาระทั้งหลายนั้นก็จะถูกหลอมไว้โดยอัตโนมัติ ความคิดที่บริสุทธิ์และสูงส่ง ปรากฏออกมาตลอดเวลาในตัวลูกเมื่อไหร่ ความไร้สาระทั้งหมดก็จะมุดอยู่หรือล้อมอยู่ได้โดยอัตโนมัติ อัจฉะโอมชานติ